เดี๋ยวใส่เพลงให้นะส่งมาเลย ไม่เสียงนี่ตัดออกนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูเวฟ ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย มีชุดสีอะไรครบนะครับ ผมซื้อมานี่ผมก็แกะออกเอาดินออกก่อนเมื่อวาน รถขึ้นสวน นี่เป็นไงบ้างครับสภาพ นี่ชุดสีอะไรครบครับ มีที่กันลายด้วย นี่ผมแกะเอาทรายออกเฉย นี่ครับสติปที่ผมจะทับนะครับต่อไปเป็นลูก ประมาณลูกห้าเจ็ดนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้เพื่อนๆฟังครับเสียงเครื่อง ดังนิ่งกิ๊บเลยครับรถ สามพันห้าร้อย เดี๋ยวดูใต้เบาะก่อนนะครับ นี่ ต้องเก็บสีใหม่หมดเลย เบิกใหม่หมด รถขึ้นสวน นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้โตใหม่ทั้งคันนะครับโครงก็ต้องตำสี เดี๋ยวจะให้ตัดให้ฟังนะครับ เห็นไหมเพื่อนเสียงดังกริบเลยไม่มีวาล์วอะไรไม่ดังเลย นะครับ วาล์วอะไรก็ไม่ดังเห็นไหมครับดังกริบเลย